สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ann จะมาทำเมนูปลาส้มทอดนะคะ ปลาส้มนี่ ann ซื้อสำเร็จรูปนะคะ มาจากตลาด เป็นปลาตัวเล็กๆอะค่ะ ที่เขามาน่าจะแบบ จองกับข้าวนะคะ ค่ะ แล้วพอได้เวลาดีอะค่ะ ก็เหมือนนำมาขายได้ โอเคค่ะ เรามาตรงที่เตากันเลยนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วควันขึ้น ใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ ann ขออนุญาตใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าปลาส้มเราเยอะนะคะ พอน้ำมันเริ่มได้ที่นะคะ เป็นการ test นะคะ ว่าน้ำมันร้อนแล้วหรือยัง โอเค หมายความว่าร้อนแล้วนะคะ แล้วก็นำปลาส้มมาค่ะ ลงได้เลย ขออนุญาต ว้าย <laughs> บอกให้รู้ว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ดีนะคะที่มาอยู่ใกล้ แล้วก็กระจายกระจายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใช้เวลาหน่อยนะคะ ประมาณสักห้านาที แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ หมายความว่าเราก็เริ่มขยับขยับเขาเบาๆนะคะ เพราะเขาเบาบางมากนะคะ เริ่มแล้วจ้ะ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็ตัก ใส่กระชอนตะแกรงแล้วแต่นะคะ หรือบางคนก็ไว้ข้างกระทะก่อนก็ได้ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ว่า ann จะโอเค หรือไม่โอเคนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยว ann ขอรีวิวกินกับข้าวนะคะ แต่กินเปล่าก็ได้นะคะ แต่อาจจะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆหน่อยกินกับข้าวน่าจะอร่อยกว่า ก้างเขาจะเป็นก้างเล็กๆนะคะ ใครจะยำหรือกิน original ก็ได้นะคะ เริ่มนะคะ อืม เลย ถึงกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ ann ok ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับ ann ด้วยมือใหม่หัดทำนะคะ กดไลค์ กดติดตาม ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ